โอเค สวัสดีครับพวกผมเติร์กในช่อง The Hype Tech นะครับผม วันนี้เรามารีวิว Xiaomi Yeelight S1 ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง เรามาแกะกล่องเจ้า อะไรวะเนี่ย Xiaomi LED Desk Table สักอย่าง มาเรามาแกะกล่องดีกว่าครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ เป็นเวอร์ชั่นไหนนะ น่าจะเป็นเวอร์ชั่นจีนเว้ย นี่ก็ดูดีตามสไตล์ Xiaomi กล่อง บุบนิดหน่อย ในการแกะกล่องเปิดมาเป็นอย่างนี้ ดึงมาปั๊บแพ็กเกจ Xiaomi มันดีอยู่แล้วแหละหลายๆคนที่เป็นแฟนก็คงจะรู้ดี เอาล่ะ อันนี้ก็ <laughs> เป็นการรีวิวโคตรรีบ อันนี้สาย โอ้ยบอกนะเป็น USB Type C อ่ะหมุนอย่างนี้ แล้วก็อันนี้เป็นอย่างนี้ เปิดมาปั๊บ ดึงขึ้นมาได้เลย เราต้องแกะอันนี้ออกก่อน แล้วก็สไลด์มันออกมาแม้การคิดแพคเกจจิ้งนี่ ทัดเทียมญี่ปุ่นแล้วนะ Xiaomi เอาอันนี้ขึ้นมาอย่างนี้ได้ เป็นอย่างนี้เลย โอ้ สวยจัง เป็นอย่างนี้โคมไฟ เราก็สามารถที่จะ อย่างนี้ได้ เดี๋ยวเรามาต่อไฟกันสายไฟก็ยาวพอสมควรนะสายไฟ ยาว มีตาของ Xiaomi อยู่ด้วยนะฮะ เราก็เสียบ อันนี้มัน ก็เสียบตรงนี้ ผมเป็นพวกชอบแกะนะครับ ใครที่แบบไม่ชอบแกะนะฮะ ไม่ใช่ผม ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบ อันนี้เราก็เสียบไฟ ลองดู ปึ๊บ เราก็กด ปรับอุณหภูมิแสงได้ด้วยนะครับ อันนี้หรี่ อันนี้เพิ่มเนาะ อันนี้เพิ่มความสว่างโอ้สว่างอยู่โอ้สว่างจัดเลยอะแล้วก็หมุนได้เรื่อยๆเลยนะ อันนี้คือเปลี่ยนอุณหภูมิสีเห็นไหมเปลี่ยนอุณหภูมิสีสั่งงานไม่ยากนะ ไม่ต้องสั่งงานผ่านแอปก็ได้ เนี่ยโอ้ส้มจัดก็มา เจ๋งดี ประมาณนี้สำหรับการ unbox นะครับผมไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวไปต่อแอปต่ออะไรกันปะ ก็เริ่มที่หน้าจอมือถือของทุกคนนะครับ เราก็ต้องทุกทีนะครับ เราต้องมีแอป Yeelight นะครับผม แล้วคราวนี้เราก็กดบวกที่มุมขวาบน Add Device หาอุปกรณ์นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ของเรานะครับ ของเราเนี่ยก็คือ Mi LE โอเค Mi 1S นะครับ รุ่นเรานะครับผม ก็คือตัวนี้ เราจะต้องทำตามนี้เลย กดปุ่ม Reset ข้างล่างเนาะกดค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ ไฟก็จะเป็นอย่างนี้ มีการกระพริบหลายๆครั้งนะครับ เมื่อกระพริบแล้ว เราก็กด next นะครับ เพื่อสแกนหา ก็เจอ1ชิ้นนะครับ เราก็กดเลือกเลย1ชิ้น Next นะครับผม แล้วก็ Connect เครือข่าย Wi-Fi ที่ทุกคนใช้นะฮะ เราก็รอพักหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้เขาได้เซตตัว <laughs> เซตตัวอะไรวะ เพื่อให้เขาได้เซต ตัวเองนะครับ ก็รอไปแป๊บ เชื่อมต่อสำเร็จแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวรอเขา set up ตัวเองนิดนึง กด done นะครับผม แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ผมจะเป็นตั้งชื่อเป็น craft แล้วกันelectric หรอ electric มันนี่เกินไป craft มันออกเสียงยากก็เป็น electric แล้วกันนะ electric desk lamp นะครับผมกด done โอเค คราวนี้เราก็สามารถที่จะสั่งงานผ่านตัวแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับเดี๋ยวทุกคนไปดูกัน คราวนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานผ่านแอป Yeelight ได้แล้วนะครับผมฟังก์ชันก็จะมีเหมือนกับตัวไฟอื่นๆนะครับผมทวนให้ฟังนะครับหนึ่งก็เลยก็มันจะมี scene set มาให้นะครับ อันดับแรกผมทดลองเปิดปิดก่อน กดเปิดนะครับผม กดปิด ตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นแค่เป็นตัวสีขาวนะครับ ก็จะใช้ได้แค่สีขาว แต่ว่าใช้ได้ทุกอุณหภูมิสีเลยนะครับ จะสังเกตว่าไฟเปลี่ยนสีไปตามที่ผมเลือกนะครับผมแล้วก็ความสว่างสามารถปรับได้ สว่างมากครับ สว่างมาก เห็นแบบ สุดยอดอ่าฮะแล้วอันนี้ก็จะมีพวกการตั้งค่า scene นะครับ เพื่อนๆก็ลองเล่นดู ถ้าใครมีแอปของ Yeelight ก็ตั้งค่า scene ได้ว่าเราอยากได้แสงประมาณไหน แล้วมันก็จะไปอยู่ที่หน้า scene หน้านี้ อย่างผมเซตไว้และเมื่อกี้อันนี้ผมก็เป็น Craftable ผมตั้งเป็น scene ไว้เพื่อสั่งผ่าน Google Routine เนาะโอเค คราวนี้ในส่วนของ device เราก็สามารถกดเปิดปิดได้เลย พวกนี้ก็เหมือนกันมีทั้ง Favorite ที่เรากดไว้นะครับ ตัวนี้จะพิเศษนิดนึงคือมี การเลือกอุณหภูมิสีให้เราแบบเป็น preset ให้อยู่แล้วนะครับ 2700K ก็คือส้มมาก ถ้า 3,500 ก็ส้มน้อยขึ้นมาหน่อย 4,000 ก็คือสีเริ่มขาวแล้ว แล้วก็เป็น 5,500 5,500 เนี่ยจะเป็นค่ากลางของการถ่ายวิดีโอนะครับผม โอเค ส่วน 6,500 เนี่ยจะออกไปเป็นแนวสีฟ้าเลยโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละอุปกรณ์ก็จะมีลูกเล่นต่างกันนะครับ อย่างตัวนี้ที่ผมเห็นเลยก็คือเป็นตัว Focus Mode เป็นเขาบอกว่าก็คือถ้าเราเซตเวลาไว้เนี่ยเขาจะตั้งไฟกระพริบไว้นะครับทำให้แบบเราไม่ต้องมองนาฬิกาตลอดแล้วก็ Schedule ก็คือเปิดปิดเวลาเปิดปิดก็อันนี้ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันเป็นตัวเกี่ยวกับบนโต๊ะอยู่แล้วนะฮะกดสั่งเปิดปิดมันง่ายอยู่แล้ว Timer ก็คือกดนับถอยหลังเวลานะครับ Shine Mode ก็คือ จะปรับให้เป็นแสงสีส้มเพื่อไม่ให้มีแสงสีฟ้าเข้าตาเด็กจนมากเกินไปนะครับผมแต่ผมปิดนะครับผมใช้แสงสีฟ้าส่วนใหญ่ <laughs> ต่อไปก็ default status โอ้อันนี้ก็จะมีต่อจากตัวโฟกัสนะครับ อันนี้ก็คือจะตั้งโฟกัสให้เลย เนาะว่าโฟกัสเนี่ยกี่นาที นะครับลองดูดิ ก็จะเป็นการเริ่มจับเวลาเนาะอ่ะโอเค ประมาณนี้ ตัวนี้นะครับสามารถ Link เข้ากับ Google Assistant ได้นะครับ แต่ที่กล่องอ่ะไม่ได้เขียนไว้ว่าเป็นตัว global หรือเปล่า หรือว่า Link กับตัวApple HomeKit ได้หรือไม่นะครับผม ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานในการ manual นะครับ ก็ง่ายๆนิดเดียว ถ้าเรากดปุ่มนี้ทีหนึ่ง ไฟก็จะเปิดนะครับ กดปุ่มนี้ทีหนึ่ง ไฟก็จะปิด เนาะแล้วก็ กดปุ่มนี้เพื่อเปิดอีกทีหนึ่งแล้วก็กดลงไปค้างแล้วก็หมุน จะเปลี่ยนอุณหภูมิของสี นะครับ ขวาคือเพิ่มจำนวน K แล้วก็ถ้าลงมาอย่างนี้ลดจำนวน K นะครับ สีก็จะส้ม พูดให้ง่ายก็คือ ซ้ายเนี่ยส้มขึ้น ขวาเนี่ยฟ้าขึ้นเนาะแล้วเรากดเพื่อปิดนะครับ ระดับแสงเราก็สามารถเซตได้นะฮะสว่างมากสว่างมากจริงๆแล้วก็อันนี้ระดับแสงโอเค แล้วก็กดปิด ตัวนี้ถามผมว่าสามารถที่จะสั่งงานผ่านเสียงได้หรือไม่นะครับ ผมจะตอบให้ตรงนี้เลยนะครับว่าได้ โอเค Google turn on electric desk lamp ครับ แน่นอนครับว่าได้ ได้จริงๆครับข้างหลังผมเปิด ผมประกาศ electric หมดอะเนาะเอาใหม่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 โอเค Google turn on electric desk lamp พี่เขาไปเปิดนู้นเฉยเลยอะโอเค งั้นลอง turn on scene กันบ้าง โอเค Google turn on craft table
Have a look at these pictures.
โอเค Google turn on craft table นะครับ ไปกดส่งปึ้ง อ้าวกูเขียนผิด What turn on craft table รอบนี้ถูกแน่นอน turn on craft table นะครับกดส่ง จึง table อีกแล้วนะเปิด <laughs> โอเค ก็ถ้าใครตั้งชื่อนะครับ ก็หาชื่อที่ดีกว่าผมในการทำตรงนี้นะฮะโอเค ประมาณนี้สำหรับการใช้งาน เราก็สามารถเอาไปเซตได้กับพวก routine หรือว่าพวกอะไรก็ตามที่มันเป็น automation ของ Google นะครับ หรือว่าตรงนี้ผมว่าผมน่าจะใช้เกี่ยวกับแต่ส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ใช้มานะ หลายเดือนที่ผ่านมาผมเปิดมือ <laughs> ซะส่วนใหญ่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปนะ แค่เอาไว้ใช้บางงานบางทีที่แบบว่าเราต้องการแบบคูลอะอะไรเงี้ยประมาณนี้ โอเค ถ้าวันนี้ไม่ใช่วันนี้แหมจะปิดคลิปอย่างเดียวเลย ก็ประมาณนี้สำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับเอาละครับหลังจากที่ทุกคนได้ชมการต่อการเชื่อมต่อแล้วก็มีทั้งคุณสมบัติที่ควรจะรู้ไปแล้วนะครับ มาในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่มันควรจะเป็นกันสำหรับตัวผมนะครับ คิดว่าตัวไฟเนี่ยเหมาะสำหรับการใช้งานในรูปแบบโต๊ะทำงานมากที่สุดนะครับ หรือใครจะไปใช้ในบริบทอื่นๆ ก็ได้นะครับ ไม่ได้จำกัด แต่ว่าผมลองใช้ดูในหลาย ๆ แบบแล้วเนี่ยมันเหมาะกับใช้บนโต๊ะเท่านั้นนะครับ คิดว่าก็เลยคิดว่าควรจะใช้บนโต๊ะ มากที่สุดนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมุมแหงนของตัวเขาเองอ่ะมันไม่สามารถให้ไฟได้ในบริบทที่แบบว่าอยากได้ไฟเป็น
เขาเรียกว่าอะไรสปอตไลท์ไม่ใช่สปอตไลท์เหมือนเป็นไฟเข้าหน้าเราเพื่อถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แล้วก็มันเหมาะกับการที่เอาไฟลงไปที่พื้นที่ที่เป็นแนวราบตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่ที่เข้าใจตรงกัน ฟังก์ชันที่ทุกคนอยากจะใช้ในอุปกรณ์ Xiaomi ก็คือ Smart Device ใช่ไหมการใช้ Smart Device เนี่ยจำเป็นที่จะต้องระลึกไว้เสมอนะครับโดยเฉพาะแบรนด์ Xiaomi ตอนนี้นะครับในปี 2021 มีข่าวลือมาแล้วว่าตัวแบรนด์ Xiaomi เนี่ยอาจจะโดนแบนเซิร์ฟเวอร์ออกจากตัวอเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมใจเอาไว้นะครับว่ามันอาจจะใช้กับ Google ไม่ได้ แต่ในฐานะที่ตอนนี้ยังไม่มีข่าวที่เป็นจริงเป็นจังว่ามันจะไม่สามารถใช้ได้กับ Google เนี่ยเราก็ควรที่จะซื้อในเวอร์ชันที่เป็น global version มากกว่าเวอร์ชัน Chinese นะครับ เพราะว่าด้วยหลาย ๆ อย่างที่ผมลองใช้เนี่ย ตัว Chinese version น่ะจะด้อยกว่าในหลาย ๆ อย่างก็คือความรวดเร็ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้กับ Google Assistant ได้ ถ้าตัวเนี้ย ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ย มันก็ไม่ได้เขียนไว้นะครับว่าเป็นตัว Chinese version แต่ว่าเขาก็คือผมอาจจะดวงดีด้วยแหละ ก็ซื้อมาได้ด้วย global version เนาะ เพราะมันสามารถที่จะสั่งงานผ่าน Google Assistant ได้ ถ้ามีอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งเพื่อน ๆ อีกทีนะครับ โอเค เรามาต่อกันในเรื่องของความประทับใจเนาะที่ได้จับได้ถือได้ใช้ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าหนึ่งเลยนะครับ ก็ตามชื่อ S1 ได้รางวัลดีไซน์จากตัวว้า ได้รางวัลดีไซน์ของการออกแบบผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าอะไรได้รางวัลทางด้านดีไซน์ครับผมไม่แน่ใจเรื่องชื่อรางวัลนะเดี๋ยวผมแปะให้ แล้วก็เอาความรู้สึกแรกที่สัมผัสเลยก็คือมีความแบบเรียบ แล้วก็หรูสไตล์มูจิ Xiaomi จ๋าเลยนะครับ ก็คือแบบเขามาเรียบๆ นิ่งๆฟังก์ชันเนี่ยใช้ได้ไม่ยากจนเกินไป ถ้าไม่ได้ต่อกับมือถือหรือไม่ได้ต่อ Wi-Fi ให้มันเป็น Smart Device เนี่ยคนที่อยากจะเอาไปใช้เฉยๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ ใช้ในโรงเรียนใช้ในมหาลัย หรือว่าใช้ในหอพักที่เราไม่ได้มีเราเตอร์ Wi-Fi เป็นของตัวเองก็ได้ เหมาะกับการใช้งานในการอ่านหนังสือทำอะไรที่อยากให้ไฟเนี่ยลงมาบนโต๊ะนะครับผมอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นคราวนี้เนี่ยด้วยราคาก็ประมาณพันต้นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นระดับราคาที่ค่อนข้างแพงสำหรับโคมไฟนะครับ ซึ่งเรามีตัวเลือกอื่นๆ อย่างเช่น Yeelight Color Bulb หรือว่าเป็น Yeelight White Bulb อะไรสักอย่างที่แบบว่าตัวหลอดไฟเลยนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไป อย่างนั้นน่ะก็จะถูกลงมาหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องเสียตังค์ซื้อค่าโคม ส่วนตัวคิดว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของการทำงานบนโต๊ะเป็นอย่างมากนะแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างดีดีมากๆเลย ใครที่มีการออกแบบห้องแบบเรียบๆเนี่ยเหมาะกับการใช้ตัว Xiaomi ตัวนี้มากๆนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ลองจับลองใช้นะครับ ส่วนตัวนะครับ คิดว่าตัวรุ่นนี้มีรูปทรงที่น่าใช้งานมากกว่ารุ่นของเขาอื่นๆ แต่มันก็อยู่ที่ฟังก์ชันด้วยเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยก็มีฟังก์ชันที่เยอะหรือว่าฟังก์ชันที่เหมาะกับการใช้งานในรูปแบบอื่นมากกว่า ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้กินขาดเลยครับเรื่องความสวยสำหรับผมนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการทำงาน automation เนี่ย perfect มากสำหรับ Xiaomi ที่ผมใช้มาก็ลื่นไหลดี แต่อาจจะมีช่วงแรกที่เหมือนกับว่าแบบงงๆมันก็คนที่ใช้ SmartHome ก็คงจะรู้ว่าแบบว่ามันก็ไม่ได้ราบรื่นไปทั้งหมดหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้สำหรับประสบการณ์ที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสกับ Xiaomi S1 Yeelight S1 ตัวนี้นะครับผมก็สนนราคาในผมซื้อมาน่าจะประมาณจำไม่ได้ละ1,100 กว่าบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเลือกหาเลือกชมเลือกใช้กันดูนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ SmartHome หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผมถ้ามีอะไรสนใจหรือว่ามีอะไรที่ข้องใจใด ๆ นะครับ แต่ผมเท่าที่ผมดูมานะคำถามยอดฮิตที่สุดก็คือ พี่ครับผมซื้อ Chinese version มาแล้วจะต้องทำยังไง ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าช่วยไม่ได้จริงๆ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีวิธี sync อุปกรณ์ Chinese version เข้ากับ Google Assistant นะครับ ด้วยข่าวปัจจุบันเนี่ย ยิ่งเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่คาดหวังว่าเซิร์ฟเวอร์จีนจะเข้ากับเซิร์ฟเวอร์อเมริกาได้ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยสำหรับคนที่ซื้อผิด อ่ะ เตือนไว้อย่างหนึ่งคือคนที่ชอบซื้อผิดอ่ะซื้อ Aqua System Eco ของเขานะฮะที่มีแบบพวก motion sensor หรืออะไรพวกนี้ก็อยากจะให้สังเกตกันดีๆนะครับว่ามันสามารถที่จะ co ตัวอื่นได้หรือเปล่า โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับหวังว่าจะชอบรีวิวตัวนี้กัน ถ้ามีใครอะไรติชม หรือว่า ถ้ามีใครอยากติชมก็เชิญที่คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจ แล้วก็ฝากแชร์ให้คนที่เป็นเพื่อนกันอยากได้โคมไฟอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เรียบหรูมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบคุณที่รับชมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับผมเติร์ก The Hype Tech นะครับผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ เฮ้ย